สวัสดีครับวันนี้มาหาตอนมะม่วงกันนะครับอันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ต้นแม่มันก็เป็น กิ่งตอนเหมือนกันนะครับโตขึ้นมามันก็แข็งแรงทนทานลูกดกมากนะครับต้นนี้ไม่เคยแต่งกิ่งเลยแต่ก็ให้ลูกกินทั้งปี ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ดีนะครับก็เลยจะมาตอนขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีตอนกันนะครับ การตอนมะม่วงโชคอนันต์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้กิ่งกระโดงนะครับ เพราะว่า กิ่งกระโดงคือเขาเน้นให้มันโตเร็วมันพุ่งเร็วนะครับ แต่เรากิ่งตอนเราเน้นให้มันโตช้าๆ ควบคุมทรงพุ่มง่ายๆนะครับ แล้วก็กิ่งข้างนะครับ จริงๆกิ่งกระโดงมันไม่มีแล้วนะครับถ้าเป็นมะม่วงที่ เราปลูกกันอยู่ในสวนเราตัดกิ่งกระโดงทิ้งตลอดเพราะว่าเราจะไว้กิ่งข้างเพื่อให้มันได้ผลตลอด ควันเหมือนเดิมนะครับ สามเซนห้าเซนแล้วแต่ การเลือกกิ่งตอนนะครับ เขาว่ากันว่าถ้าตอนกิ่งใหญ่เลยมันก็โตเลยนะครับ กิ่งเล็กมานานโตนะครับ จริงๆแล้วไม่จริงนะครับ ยังไงเวลาเราไปปลูกมันก็ต้องสร้างระบบรากก่อนต้นไม้นะครับถ้าระบบรากไม่ดีนะครับ มันก็จะแตกกิ่งก้านสาขาได้ช้าโตช้าเหมือนเดิมครับต้นใหญ่ก็ โตช้าได้เหมือนกัน แต่ถ้าต้นเล็กระบบรากดีนะครับ สองสามปีก็ ต้นใหญ่มากดึงผลได้เลยนะครับ ฟันเสร็จนะครับขูด ขูดเยื่อออกนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ป้ายน้ำยาเร่งรากนะครับ ใครไม่สะดวกไม่มีน้ำยาเร่งรากไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องใช้ก็ได้ มันก็ออกรากเหมือนกันแต่ช้านิดนึง ตรงกลางนะครับแผลบนสุด อย่าให้มันอยู่อย่างนี้นะครับบางคนกลัวแผลมันจะออกไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับ แผลนะครับ ที่เราผ่าตุ้มตอน เราจะหงายขึ้นหรือจะคว่ำลงก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ลองดูก็ได้นะครับหน้าฝน มันก็จะมีน้ำเข้ามาที่แผล ตุ้มเราก็จะเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าน้ำเยอะเกินอาจจะเน่าได้ ที่ใช้ไม้ตอกในการมัดตุ้มตอนนะเพราะมันเร็วดีนะครับ มันไม่ต้องดึงต้องโหนให้มากนะครับ ควันแรงก็กว่ากิ่งหักนะครับควันเบาก็ไม่ขาด ถ้าเราตอนกิ่งเล็กนะครับเราก็จะได้ถึงสามกิ่งสามสี่ห้ากิ่งแล้วแต่กิ่งไหนมันจะเยอะแต่ถ้าตอนกิ่งใหญ่นะครับเราก็ได้แค่กิ่งเดียวต้นเดียวนะครับ เวลา ระยะเวลาปลูกเท่ากัน ยังไงเราก็เลี้ยงต้น เลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งไปนู่นนะสามปีกว่าจะดึงผล นี่ครับใช้ไม้ตอกมันง่ายเหมือนกับใช้ cable tie นะครับ แต่ cable tie นี่มันก็ เป็นเงินอยู่นะครับแล้วก็ อนาคตถ้ามันย่อยสลาย มันก็จะกลายเป็นไมโครพลาสติกนะครับ แต่ไม้ตอกย่อยสลายแล้วเป็นปุ๋ยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ